สวัสดีครับมื้อนี้สิทำลอบดักปูครับ มี ตะข่ายครับ ตะข่ายพลาสติกซื้อมาเม็ดละ30 บาท แล้วก็มีไม้ไผ่ครับ ตลับเมตรตะไคร้ แล้วก็เสือก เอ็นครับ เฮ็ดลอบดักปูครับ มีอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือที่สิเฮ็ด แล้วก็มีเหล็ก ห่วงเหล็กห่วงลวดเอามาถักเอา ห่วงลวดเอามาถักมากอดกันเอาสอดกัน เข้าไป เนี่ยห่วงเหล็ก เส้นผ่าศูนย์กลาง เส้นผ่าศูนย์กลาง20 เส้นครับ8 นิ้ว ลอบดักปูเด้อครับเด้ออันนี้ ดักตามท้องไร่ท้องนา หอยเชอรี่กับเขาครับ เนี่ยก็มาสิมาตัด อันนี้คือเป็นตัวลอบไอ้ที่60คูณ60คือเป็นตัวลอบ เศษ30นี่คือเป็นตัวง่า ตัวง่าเขาก็มาพับเบิง มันจุดกลางอยู่ใส ทีนี้เขาก็มาพันเป็นกล้วย นี่แหละคือง่าครับคือง่า เขาเสียหูน้อยหูใหญ่เฮาใดก็ แล้วแต่สิเฮ็ดเอาครับ เฮาถ้าเฮ็ดหูน้อยหลายมันก็หอยเชอรี่เข้าไปมันก็สิไปตันอยู่ใน รูเฮ็ดใหญ่ๆจักหน่อย เฮ็ดหูใหญ่ๆจักหน่อยครับ ตัวนี้เฮาก็เอากรงมาวัดเบิ่ง เอากรงมาวัดเบิ่ง มันก็สิอยู่ประมาณนี้ เฮาก็มัดไว้ เพราะว่าตอนหลังมันเป็นหยังก็สิได้แก้เอาตอนนี้มัดไว้ซะก่อน โอ้มันบ่งามคือว่านี่มันบ่งามครับเฮาก็ตัดปีกนี่ออก ตัดออกแล้วก็เอา เชือกมาผูกไว้ครับ
จ้ะ
นี่เขาก็มาผูกไว้แบบนี้แหละครับ นี่คือเห็ดง่าเด้อครับเด้อ เห็ดง่า บัดนี้ตัวรอบนี่เฮ็ดได้ตัวรอบนี่ก็ เอามาแบบนี้ครับ เอามาไว้นี่ก็ผูกไว้ซะก่อน พอผูกแล้วเราเอาห่วงมาใส่เลย เอาห่วงมาใส่ เป็นหยังคือใส่ห่วงก่อน มันสิสะดวกสบายครับ ใส่ห่วงไว้ นี่ก็มัดไว้ครับมัดไว้มัดไว้ทุกอันเลย มัดไว้กันบ่ให้มันดิ้นนะครับ เฮ็ดแบบนี้ง่ายสุดเลยครับ ลอบดักปูในทุ่งไร่ทุ่งนา บ่หวังได้ขายดอกครับ แค่ได้กินไปมื้อๆ เพราะเฮาก็ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาตามประสาชีวิตพอเพียง ปลูกผักปลูกหญ้ากินเอง หาปูหาหอยกินเอง ถ้าปลาไหลเข้าก็กินปลาไหล ถ้าปูเข้าก็กินปู หอยเชอรี่เข้าก็กินหอยเชอรี่ กบเข้าก็กินกบครับ ถ้าเกิดมื้อใดบ่มีหยังเข้าเฮ็ดแนวใดล่ะเจ้าแม่ใหญ่ เกิดบ่มีหยังเข้าก็โอ้ กินหมูเห็ดเป็ดไก่พู้นล่ะ เกิดแล้วบ่ พอจะมัดห่วงมันครับ มัดเป็น3จุด มี30เส้น60เส้น เอาก็ไม้ที่เหลาไว้เนี่ย ไม้ที่เหลาไว้เนี่ย ไม้ที่เหลาไว้นี่มาสอดใส่ ตัวแรกนี่ระหว่างตะเข็บที่ว่าเอาตะข่ายมาหุ้มนี่เอาไม้นี่เขามาใส่ไว้เลยครับ แล้วก็ใส่ไม้เข้าไป เขาใส่ไม้เข้าไปแบบนี้ กะตะข่ายมันสิหนีบเข้า มันก็สบายครับ ง่ามันนี่พอเราเอามาแบบนี้แล้ว เราก็ต้องเอามาสานมาเย็บไว้ครับ ง่ามันนี่เย็บไว้ซะก่อนนะ นี่คือง่ามันเด้อครับเด้ออันนี้ ง่ามันนี่เราก็สิสอดเข้าแบบนี้แล้วครับ สอดเข้าไป แต่สอดตอนหลังครับ ตอนนี้เย็บบนนี่ไว้ก่อน ตัวนี้เย็บไว้แบบนี้นะครับนี่เย็บไว้แบบนี้ละ พอเย็บแล้วแล้วเราก็มาใส่ง่าครับ ใส่ง่าเราก็เบิ่ง ว่าตำแหน่งของมันเรา สิเอาสูงเอาต่ำแนวใดแต่เราก็มัดข้างล่างนี่ไว้ก่อน สิขอเอาเสือกฟางนี่ละมัดไว้ซะก่อน เราก็มาหาตำแหน่งสูงต่ำ บ่ต้องเอาสูงหลายดอกครับ พอเฮามัดเฮามาร์กไว้แล้วบัดนี้ก็ มา เย็บจริงครับ เย็บใส่ง่าแล้วล่ะครับ บานที่เสียฝาปิดฝาปิดฝาเปิด ก็มาวัดเอานี่ล่ะ มาวัดเอานี่ ก็สิตัดเอาเศษพลาสติกนั่นแหละครับ ปิดใช่ไหม นั่นแหละครับวิธีทำฝาปิด หักเหล็กแบบนี้แหละ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละเด้อครับเด้อ บัดนี้แม่พรสิได้ลงไปใส่ แล้วมื้ออื่นสิไปยามลองเบิ่งว่ารอบใหม่นี่มันสิหมานบ่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ นึกอีตนสงสารผู้เฒ่าแหน่ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ